ครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่าน อ่า เราก็มาทักทายยืนยันตัวตนอีกตามเคย อ่า ไม่เคยว่างเว้น ห่างจาก การลง คลิป เพื่อสร้างรายได้ เราทำไป เราคงหวังผลตอบแทนกันแน่นอน สำหรับท่านไหนที่กำลังลง ไม่ว่าจะเป็นข้อความลงข้อความแบบไหน จะให้ปัง ลงแล้วก็ สร้างเนื้อหาให้มัน แบบ น่าตึงใจ น่าค้นหา น่าเสาะหา การลงข้อความไม่ใช่ว่าจะลงว่าสวัสดีตอนเช้า สวัสดีตอนเช้าอย่างเดียวก็ไม่ได้พี่น้องนะ เพราะว่า เอ ไอ เขามอง การที่เราลงประจำ เราลงประจำก็ใช่ แต่ว่าเราต้องเปลี่ยนอิริยาบถ เปลี่ยนคำพูด เปลี่ยนท่าทางลงบ้างก็ดี ไม่ใช่แค่ว่าตื่นเช้ามาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ไม่ใช่พี่น้อง การสร้างข้อความที่น่าดึงดูดใจคือ อ่า อย่างเช่นว่าตื่นเช้ามากินกาแฟค่ะ วันนี้อากาศดีมากเลย แบบนี้ก็เปลี่ยนแปลงและสร้าง คุณค่าสร้าง ความน่าสนใจเข้าให้กับข้อความที่เราลงไป บ้างก็ได้ หลายท่านหลายคนก็พยายามที่ลงข้อความแต่ข้อความนั้นน่ะ ลงไปบ่อยๆเข้า สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีตอนเช้า สวัสดีตอนบ่าย สวัสดีตอนเย็น ตอนเช้ามาก็สวัสดีตอนเช้า ตอนบ่ายมาก็สวัสดีตอนบ่าย ตอนเย็นมาก็สวัสดีตอนตอนเย็น นี่แหละครับ กลายเป็นพฤติกรรมที่เรา ลงซ้ำซ้ำซ้ำกันบ่อยๆก็กลายเป็น อ่า เอ ไอ เขาก็รู้ว่าเราลงซ้ำบ่อยๆก็กลายเป็นติดเหลืองติด แดงบ้าง เออ การที่เราซ้ำบ่อยๆก็ไม่ดีกลายเป็น หรือเรากลายเป็นหุ่นยนต์เครื่องจักรไปเลย เราทำแบบไหนคิดแบบไหนออกมา เพื่อจะให้เรา แตกต่างกับ บอทและหุ่นยนต์เขา คนคือคิดอยู่ประจำ แต่ส่วนบอทพวก robot พวกโปรแกรมนี่เขาจะลง ตั้งโปรแกรมไว้ เราต้องหาแนวทางที่มันแตกต่างกับบอทและ โปรแกรมหรือหุ่นยนต์ robot นี่แหละครับเนาะ อ่า การที่เราทำลงไป เราก็เปลี่ยนแปลงคำพูดบ้างก็ดี ใส่ภาพนิ่งของเราไปด้วยก็ดี เพื่อสร้างข้อความที่ตอนเช้าเรามากินกาแฟค่ะ วันนี้อากาศดีมาก นี่ครับ ลงไปแบบนี้ และเปลี่ยนพฤติกรรมการลง แบบซ้ำๆเดิมๆ คิดวิเคราะห์ให้ดี ว่าเราเราตรงแบบไหน ลงแบบเดิม ยอดเหรียญขึ้น แต่ยอดเซ็นไม่ขึ้น ยอดผู้ติดตามไม่ขึ้น ยอดวิวไม่ขึ้น เราก็ย้อนกลับมาดูของเราว่าเราลงแบบไหน ซ้ำๆกันหรือเปล่าพี่น้องนะ การลงแบบซ้ำๆกัน จะทำให้เรา ผ่าน ไปสู่ยอดเหรียญยอดเซน นั้นค่อนข้างที่จะลำบากมาก เพราะฉะนั้นแล้ว การลงคลิปก็ดีการลงข้อความก็ดี เราพยายามปรับปรุง ช่องตัวเองให้มันก้าวหน้าขึ้นกว่าเดิม ให้มันมี สิ่งที่สนใจ น่าค้นหา น่าเข้าไปชมน่าเข้าไปดู และ ถ้าเราเข้าไปดูแล้ว สร้างความบันเทิงหรือมีสาระความรู้ขนาดไหน จนทำให้คนเข้ามาหยุดดูเราได้ ผ่านมาแป๊บหนึ่งหยุดดูปั๊บนี่ จะทำยังไง ให้เราน่าค้นหา ให้เราน่าเข้ามาชม สุดท้ายนี้นะจ๊ะขอฝากเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน ทุกคนที่เป็นชาวครีเอเตอร์มือใหม่มือเก่าก็ดี นะจ๊ะขอกำลังใจให้สู้ๆกัน นะจ๊ะจะยังไม่ผ่าน แต่นะจ๊ะเชยลงขอสู้ จนกว่า เราจะพบทางสว่าง คือเงินในอากาศ สำเร็จแน่นอนครับสำหรับวันนี้นะจ๊ะบ๊ายบาย ส่งกำลังใจให้ เที่ยงวันจันทร์แค่นี้พอครับบ๊ายบายสวัสดีครับ เจอกันใหม่ครับคลิปหน้าจุ๊บจุ๊บ